สวัสดีครับ ผมพงษ์สุพัฒน์ครับ สวัสดีครับ ผมพงษ์สุพัฒน์ครับ ฝ่ายขายครับ บริษัท Isuzu King ยนต์สาขาสุวินทวงศ์ครับ รุ่นที่วันนี้ แนะนำนะครับ ก็คือรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Speed นะครับ X-Series นะครับ ก็คือรุ่น Speed สี่ ประตูตัวเตี้ยนั่นเองนะครับ รุ่นนี้มีทั้งหมด สาม สีนะครับ มีสีขาว มีสีดำ แล้วก็มีสีแดงอย่างคันที่โชว์อยู่เลยนะครับ สีดำกับสีแดงราคาเท่าๆกันนะครับ แปดแสนสี่หมื่นสามพัน บาท ถ้าสีขาวจะถูกกว่าสี สอง สีที่พูดถึงเนี่ยอยู่ เจ็ดพัน บาทครับนะครับ การที่เรามาออกงานเนี่ยแน่นอนครับเราก็จะเจอลูกค้าหรือผู้คนหลากหลายนะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะมาดูรถแล้วก็ทดลองขับในงานได้ด้วยนะครับ แต่จุดหนึ่งครับอยากจะฝากลูกค้าที่ดูอยู่ครับ โชว์รูมเราอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์อยู่ไม่ไกลจากสี่แยกมีนบุรีครับ ขับรถจากสี่แยกมีนบุรี มุ่งหน้ามาถนนสุวินทวงศ์ก็คือทางที่เราไปไหว้หลวงพ่อโสธรนั่นแหละนะครับ สามศูนย์สี่อะครับ ขับมาจากสี่แยกมินก็ประมาณ สิบ นาทีนะครับ ในความเร็วปกติอยู่ฝั่งขวาครับ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพก่อนถึงแยกหนองจอกนะครับ การที่มาซื้อรถที่โชว์รูม อยากให้มาดูรถกันครับ มาทดลองขับกันมานั่งคุยราคา จะสอบถามสเปครถกัน สอบถามโปรโมชั่น ของแถมต่างๆ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ แถมอะไรบ้าง มาคุยกันที่โชว์รูมก็ได้ครับ ถึงโชว์รูมไม่มีพริตตี้ แต่มีผมครับ ผมเป็นคนขายอะครับ อยากขายมากๆเลย ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า หก เกียร์ครับ จุดเด่นๆเลยคือภาษีครับ ภาษีรายปีเนี่ยที่หลายๆคนกลัวกันนะครับ รถสี่ประตูเนี่ย เคยจ่ายกัน หกเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ย สองพันห้าร้อย บาทมีทอนครับ มันคือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทครับ หก เกียร์เดินหน้าครับ หนึ่ง เกียร์ถอยหลัง สเปครถในโฉมปัจจุบันเนี้ย อย่างตัวพวงมาลัยอะครับ ก็มีปุ่มปรับเครื่องเสียง นะครับ รับโทรศัพท์ที่พวงมาลัย ลูกค้าใช้งานง่ายครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า วิ่งครับ รถวิ่งดีครับ ลื่นๆเลยนะครับ สี สาม สีอย่างที่เรียนแจ้งไปครับ ขาว สีดำ แล้วก็สีแดงตัวโปรโมทเลยครับครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ขอตัวก่อนนะครับ ผมขออนุญาตฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ ศ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็เราก็จะมีเพจนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้สอบถามโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ของแถมส่วนลดดอกเบี้ยเพียบเลยนะครับ อยู่ใต้ตรงนี้นะครับ มองนะครับ มองนะครับ ดูดูนะครับดู เห็นแล้วเนาะ เห็นแล้วมาซื้อครับ สวัสดีครับ